เฮ้ยนั่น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  ปึ๊บโอ้ยเฮีย ทำไม หูขาด อยู่อยู่โอ้ยหลุด แม่งเอ้ย กบยางกบยางอะไรกบยางน่ารักเลยกบยางน่ารักเหรอ
ครับผม
เออขิงขิงโคตรขิงอ่ะเออ
เจ็บปาก
หยอดหยอดลอกกินนะ
เมียนะ
ไอ้น่ะมีหยอดลอกวะก้อนออกก้อนออก
ก็ดอกไม้
ลอกตัวเก่ง
เอารถกิ๊ก
ไปออกหมายกัน น้าเมย์จะขับหรือผมนะครับ เดี๋ยวขับเองก็ได้ เพราะว่ารถมันแรงเกิน บิด มันสถานเลยนะสถานมือ นี่ เอาไปน้ำเจ บนัด
ยึดได้ตลอดเลย
เจ โอเคครับไป
เอารถรถไป
ขึ้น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  ขี่ตาเต็มเบ้าแล้วเนี่ย เออแนะนำ ไปกันนะครับผมเดี๋ยว ไปลุยที่หมายกัน เฮ้ยฟองนี่ นี่ กลับมาครับ ถ้ามีตัวกัดเลยนะ เฮ้ยกัดแล้ว เฮ้ย โอ้กัดน้ำกระจายเลยเมื่อกี้ กัดวะนะเมีย กัดกัดกัด ยุบป้าเนี่ยมั้งหัน กัดบ่โดนวะ
โอ้งามเดี๋ยววะ หาฟังบ้า
นะเมียนะเมียเมีย มันเป็นของเก่า
ตามหาบ่ได้ต้นไหน น้ำใส
กัดกูอยู่นี่หลังนี่ ไปอยู่ดิ เรียนไปใส่เรา เฮ้ย เฮ้ยนั่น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  ปึ๊บโอ้ยเฮีย ทำไม หูขาด อยู่อยู่โอ้
Wow. Oh no!
โอ้ยหลุด แม่งเอ้ย ขาด โอ้ยไม่มาเอามาเอาปลาตัวนี้อู้ยกูบอกแล้ว อยู่อยู่เดียวหันอ่ะ
อยู่แล้วมากินแล้วครับอยู่
โอ้ สัตว์ ขาดเฉย ฟู่อีกต่างหาก วัดลืมมัน อันนี้ เอ้ยลืมปิดเบรก เอาออกได้ว่ากู ฟูเลยครับพี่น้องเดี๋ยวขออันนี้ก่อนโอ้ตายมาดูกัน สายนี่ โอ้ เฮ้ย รอยนักล่าเดินฮะ เขาก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็กอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เย็ดเค โอ้โหย่องมาย่องมา เออ ถ่ายดิ อัดอยู่
ไปไปมันอยู่ปลาปลามันอยู่แล้ว
ไหน
ปลามันอยู่โอ้โห
โอ้โหอยู่นู่นเด้อ
เตียวไปแล้วใส่
โอ้ กบยางกบยางกันเด้อกบยางน่ารักเด้อกบยางน่ารักเหรอ
ครับผม
เออขิงขิงโคตรขิงอ่ะเอ
เออ เจ็บปากเจ็บปาก
อ จางแท้โคตรขิงเลยอ่ะโอ้ของเขาตัวแรกแม่งสายขาดอุ้ย มึงมึงมึง เฮ้ยน่ามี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 
แต่ว่าพยายามจอบมัน
มาวันนี้ มาครึ่งวันนะนะเมนะ
ครับผม
ครึ่งวันแล้ว ยังนิ่งอยู่เลยแล้วก็
แต้มหนึ่ง
เช็คหมายครับผม ก็พอเช็คหมายเสร็จ จะกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนะครับตอนนี้อยู่ที่นี่ครับนอนนานะ ร้านนอนนา ใช่ไหมนะเมย์
ครับผม
อร่อยนะครับดูครับน่ากินมากๆครับ ไป ขอเวลาขอตัวแป๊บหนึ่งครับผมกินข้าวก่อน สายสายแลนสายแลนสายแลน ปึ๊บโอ้ อุ้ย ไงทวนเลยนะเมีย ไป ฝ้าไปใส่เลยเนี่ยเวียนไป ผมมีสนเลย บอกบ้านเขา ไม่ได้เข้าไปเขาไปแล้วนะ เออเอาเร็วๆ อ่าแม่มักหมายสิ หมายบ้านคนน่ะกู กูว่ามักว่ะ ถ้าได้เอาเอาเด้อแม่เอ้ย ชกอยู่เลย แต่ของมันดีๆเด่น งามอยู่เนี่ยไม้งามล่ะเอาเอาบัดนี้เบิ่ง เอ้ยตายยังไงตัวนี้ พามทั่วเลยเด่นตัวนี้ โอ้ทนทน ปลาเกลือ ใส่ปลาเกลือ พวกกัน เร็ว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  พักยก <laughs> ไปได้ต่อไปเนี่ยเอา ไปเนาะเรื่อยๆกลับบ้าน ขากลับบ้านได้ตัวเดียว โอ้ยเกิดสิบ่ไหวทุกพี่ มื้อเช้านี้บรรยากาศดี แต่นี่ มันอันนี้เนาะ
มองตีบ่เคย
ฮ้อน อืม ขับรถอย่างเดียวหม่องตีบ่ค่อยมีทาง เปลี่ยนครับเดี๋ยวไปฟัง พอพยอม พอพยอมหม่องตีหลาย โอเคครับ สายลุยสายลุย
อ๋อตีมาบอก
เออ บูทฟอร์มเลย
เรา
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ ไล่ปลาอยู่นี่ครับ นะเมียเฮาตีเฉียดเนี่ย
ขอฟังหน่อย
เนี่ยอยู่ต้นเหลืองๆเนี่ยว่าคัน มาดู โอ้โหโอ้โหเห็นแล้ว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  เห็นแล้ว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  เห็นแล้วครับผม เป้าหมาย ต้องได้ เย็ดโคก โอ้โหหนาตึบเลย บับบับบับ บับ เอา มันอยู่พูนมันไปพูนนั่นน่ะ <laughs> โอ้ได้อีกแล้วสุดยอดแล้วนะเมียโอ้ อุ้ยมันตีงอยู่หาน สุดยอดว่าใส่ใส่อยุ่ใส่ครับ โอ้โห ได้แล้วจ้าหนึ่งแต้มครับ เออน้ำเมยกินกบยางน่ารักนะ กินกบยางน่ารักครับผมโอ้โหเต็มปากเต็มคำจับดีๆนะมันหมุน
ครับผม เต็มปากครับ
โอ้โห เต็มปากค่ะน้าเมย์ว่าไง
อยู่
<laughs> แม่งมันขิงกูบัดมือแล้วมือนี้มือนี้กูบ่ได้จักโดเลย วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆฮะ เขาเซียนฮะ เออมันได้เองทีเลยไหมน้าเมียเนาะ โอ้ ติดตะขาแท้ ไป
สามแต้มเลยตัวละ
สามแล้วสิ
เอาสามกับเคโลตัวหนึ่งเดียว
อ๋อเคโลตัวหนึ่ง เฮ้ยจังเดียว คุยเอาทีเดียวเลยสี่ตัว
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ารักกับน้าเมย์ด้วยนะครับผม
คาบหางกัน คาบหางต่อกันมาเลย เห็นยังเสียมันดังนี้เลยเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
เปิดตัวเล็กๆอยู่
สวัสดีครับ ฝากกบยางน้ารักไว้ด้วย